สวัสดีครับ พบกันที่โรงเรียนนายร้อยสามพรานนะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมปากไม่ตรงนะครับพอดีผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับ โอเค อ๋อแหนบเหรอ
มันอยู่
อ๋อขนาดกำลังน่ารักดี อันนี้500เนาะ เดี๋ยวนะ300อ่ะ โอเค นี่ไง พ่อปานพ่อปาน
เท่าไหร่ หมื่นกว่าบาท
เฮ้ย
10,000
ซื้อมาเกินเอาสัก20,000ได้ไหม
11,000
ขาดทุน18อ่ะ18อ่ะ
เอาเน้นๆเลยได้เท่าไหร่ เอาเน้นที่อ่ะแบบไม่ต้องต่อ
16,000
โอเคจบ
จบนะ
ผมน่าจะขายได้18นั่นแหละราคาที่พี่บอก
ใส่ถุง 18นี่กำไร18กำไร18,000
2,000กำไร2,000 16นะ
โอเค16,000
โอเคพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
จ่ายเดือนหน้าได้ไหม
เฮ้ยไม่ได้เอาเลยหิวหิว นี่น้องแชมป์ซื้อจริง
นี่เงินสดแล้วกันนะ
แชมป์เตาปูนเตาปูน
เดี๋ยว
อันนี้อะไร
อันนี้10,000
10,000
อันนี้6,000เนี่ยเดี๋ยวลองนับก่อน
อ่า
มีเจ้าอาวาสสืบกันมาหลายรูปจนถึงหลวงพ่อน้อยพันธโชโตที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องของพระราหูอมจันทร์ในเรื่องของวัวธนูต่อมาทางการได้ปิดทองเจดีย์บูชา
โอเค 16,000
ครับมาแล้วพี่
ครับโชคดี
กลับบ้านก่อนร้อนไม่ไหวแล้ว
ขอบคุณมากครับผม โอเคโอเค
มาตั้งแต่เช้า
นี่เหงื่อ
โอ้โหโคตรร้อน ไปแล้วพี่
โอ้เหลือเยอะ
ซื้อจริงครับซื้อจริง
ซื้อจริงแชมป์เตาปูนครับผม โอเคโชคดีครับผมครับสวัสดีครับ
สมาชิกวุฒิสภานะครับส่วนรางวัลชนะเลิศคะแนนรวมพระยอดนิยม
ฮะ เท่าไหร่ครับ
3,500
ยันนี้นะ
อืม
เอาแบบ ไม่ต่อเลยเท่าไหร่
แล้วอะไรอ่ะ
ต่อไม่ผมไม่ต่อเลยอะถ้าต่อเดี๋ยวลึกนะ <laughs> เท่าไหร่เท่าไหร่
30
ฮะ
3,000
3,000เนี่ย
อืมไปได้อยู่แล้ว เท่าไหร่ได้เท่าไหร่
25ยันนี้มันจะขายยากหน่อยยันเนี้ย
ได้เท่าไหร่
2,500ครับผม
โอเคโอเค
ได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่ะ
ลืมนึก
ลืมนึกนะ
มันอยู่ในกระเป๋าตัวมัน
โอเค
นะครับ
โอเคขอบคุณมากครับผมโชคดี อย่างนี้อะไรครับเนี่ย
หลังค้อน
อ๋อ
14,000ครับ
14,000โอเคขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับผมครับ อ้าวพี่สวัสดีพี่
สวัสดีครับ ได้เยอะแล้วสิ
ไม่เยอะครับผม
จะเป็นลม <laughs> ร้อน
จะเป็นลมไง อันนี้หลังอะไร องค์ละอะไรครับเนี่ย
เหรียญละ500ได้ป่ะพี่ พี่ซื้อได้เหรียญเท่าไหร่
คู่500ได้ไหมครับ
ได้600พี่ท่านซื้อมา500เหมือนกัน
มันจะนิ่งๆหน่อย แล้วก็เหรียญละ3ใช่ไหม
6,000ได้ไหมครับ
ไม่ได้
ขอแบ่งได้เท่าไหร่
เดี๋ยวเอามาส่องจมูกหน่อย
ได้ครับพี่
พอได้เท่าไหร่
เอา 8,000
อ่าได้พี่ ใส่ถุงให้พี่หน่อย
พี่ต้องผมใส่รวมเลยนะมัน
ได้โอเคครับผม
ผมครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ดูทุกคลิปพี่ผม
ขอบคุณครับ
เลียวดี
เร็วๆอย่างนี้แพงไหมพี่เนี่ย
ปีไว้700พี่
700ครับพี่ โอ้โทษครับ อันนี้ต่อได้ไหมพี่
ได้พี่
ต่อได้ใช่ไหม ไม่เป็นไรพี่ไม่ต่อ
ขอบคุณมาก
<laughs> โอเคครับพี่
ครับ
ครับผมครับ โอเค
ทีนี้ขอบคุณมากนะพี่
ครับพี่ขอบคุณมาก
นี่พี่เหรียญขายหลายเหรียญ
สวัสดีพี่ อ๋อ
แต่ว่ามันก็ไม่ได้เก่าจัดนะ แต่ว่าเหรียญอันนี้ผมก็เพิ่งซื้อได้นะสวยดีพันบาทได้ปะล่ะเอาไปแพงหรอก
อ๋อ ครับพี่
มาดูกันพี่
ผมยังอยู่หลายเหรียญเลยนะ
เราเอาได้หลายเราดูก่อน
<laughs> ไหนอยู่ไหนครับพี่
เนี่ยใกล้ถึงแล้วเนี่ย
ที่ตู้เนี่ยพี่
วางแผงให้น้องเฝ้าไว้อยู่แหละไปเดินเก็บมา
อ๋อได้พี่
ได้ของเยอะครับเนี่ย
พอได้ครับพี่ไม่เยอะครับผม มาสายครับ
เอ๊ะแล้วเหรียญพวกเหรียญครับ ที่พี่ทำโปรไฟล์อ่ะก็คำใช่ป่ะ
อ่าใช่ครับพี่
อ๋อ
มีหลายบล็อกครับพี่
แต่แบบที่ ไม่ทันนี่คือมันทันไหมเหรียญพวกนี้ไม่ทันอยู่แล้วป่ะ
ไม่ทันพี่เหรียญที่ในโปรไฟล์มีทันครับพี่
อ๋อมีทัน ให้พี่ดูเนี่ย สวยดี
อ๋อครับผม นี่เท่าไหร่พี่
15ได้ไหมพี่
1,000ครับพี่
ซื้อป่ะ
ฮะ
ปกติพี่ซื้อมันอยู่800-900 พันกว่านี้หน่อย
วันนั้น ก็ยังอยู่เลยนะพี่ที่ซื้อที่งานไหนนะ
8 ริ้วมั้ง
น่าจะใช่พี่
12 อันพี่
ได้พี่
ก็มีเลย
1,200เนาะ
แต่มันไม่ค่อยจัดนะไม่เก่าจัด
ใช่พี่
ไอ้พวกนี้ได้ไหม
เหรียญเก่าดีแต่ว่ามันไม่สวยเลยพี่มัน
คุณ
เหมือนว่าพุนนะพี่เหมือนตกน้ำอะไรเงี้ยพี่
น่าจะล้างไปแล้วที่เหรียญที่มีมุมไหม
โอ้ไม่มีมุมพี่พวกนี้
ไม่ได้วางผมมาวาง
ไม่มีครับพี่
อะไรครับก็
ได้แค่นั้นนะพี่ เจอแค่เพราะคำมาพี่
มีผมไม่ได้เอามาแต่ผมส่งไปเมื่อกี้ผมทักแชทไปแหละเดี๋ยวผมส่งไปใหม่
เหรอ เท่าไหร่นะพี่ 12นะ
12 ก็พอ
13ก็ได้ไม่เป็นไรพี่
ครับขอบคุณครับครับครับ
แต่มันสวยดีไง
<laughs> จะหลีกเลี่ยนนะเนาะ
ครับพี่ ก็ยังอยู่หลายเหรียญนะพี่ เก็บไว้อยู่ครับพี่
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับพี่
อุตส่าห์เดินกลับมาอีก
ได้ไม่เป็นไรพี่ เนี่ยปิดตาพี่ อ๋อต้องถามนะ พ่อโบอ๋อไม่สวย ในรุ่นไหนครับ
ฮัลโหลพี่ดูรูปหน่อย พี่สาธิต
อ๋อนี่พ่อเกิด
1,000ครับพี่
อันนี้พ่อเกิดมันจะหั่นอีกแถบหนึ่ง
เกิดพี่ ต่อได้นะครับพี่
5 บาทครับพ่อเกิดมันจะหั่นอีกแถบหนึ่ง
ได้ครับพี่
นครนายก ฮะ
ได้ครับ
และไอ้เต่าพ่อทรงเท่าไหร่ครับ
ต่อพ่อส่งเท่าไหร่พี่ เปิด1,500ครับพี่
ขอดูหน่อยครับผมเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวผม พี่เต๋สวัสดีครับ อ๋อนี่ไว้ก่อนพี่ โอเคพี่
ครับ
500เนาะ
ครับพี่
ครับ
แบงค์ร้อยได้ไหมพี่ไม่
เนาะ ผมว่าจะหมดเลยนะ <laughs> 3 4 5โอเคขอบคุณครับครับไปเลยครับ
ครับ
ครับเอก ขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับไปเลยครับ พี่กิต สวัสดีพี่สวัสดีครับ มีอะไรทางน้องไหมพี่
เดินทั่วยังเนี่ย
ไม่ทั่วแล้วพี่มาสายด้วยครับ
มาสายแล้วจอดรถที่ไหนอะ
นี่จอดตรงนี้เลย
ปากประตู
นี่ตรงนี้เลยพอดีมี ที่จอดพอดีเลยเสียบเลย
อ๋อพวกที่เขาเดินแล้วเขากลับเร็วอ่ะ
ไม่รู้พี่เนี่ยตรงเนี้ย
นี่ขนาดมาตี 3กว่ายังนู่นจอด
จอดไกลเลยนะพี่
ไกล แล้วเดินมาเขาก็ไม่ให้เข้าต้องรอ
อ๋อ
ตี 4กว่า
ครับ
ปกติตี 4เขาเปิดให้เข้าปีนี้เขาบอกจะให้เข้าตี 5
โอ้โห งั้น
ไปไปมาๆให้เข้ามาก่อนแต่ว่าไม่เปิดไฟให้รอตี 5ถึงเปิดไฟ
ตี 5เปิดไฟ
อ๋อ
<laughs>
เปิดไฟตี 5อะไรเงี้ย
ใช่
แล้วก็บอกว่ามีไฟดับด้วย
ดับแป๊บเดียว
อ๋อดับแป๊บเดียวครับผม มีอะไรทางน้องไหมพี่
ลองดู ชัยนาทไหม
เพราะหลินใช่พี่
มีแหลมทราย
แหนมทรายตอนนี้ก็นิ่งจังเลยพี่ ผมอยู่ เพียบเลยอ่ะ
เสียงเหมือนฟ้านะ
เฮ้ย ใช่เหรอ
ก็เสียงไอ้เขานั่นดนตรีอะไรมั้งครับ เสียงเขานั่นดนตรี
ใช่เปล่า เสียงเหมือนฟ้าร้อง
เหรอ ขอบคุณมากครับพี่
ครับผม
เฮงๆครับผม
ถ้าไม่ฟ้าร้องก็ทำระบบ
ครับครับ
<laughs> ใช่เตรียมตัวเพ่นแล้วพี่
เห็นแล้วร้อนนะพี่
ร้อนมาก
ได้ของเยอะไหมครับ
ไม่เยอะผมมาสายครับผม 3,000แต่งหน้าเยอะเลย <laughs> ครับพี่ และอย่างนี้ครับพี่ อ๋อแต่หนึ่งนะ นี่พี่จะตีเป็นทางนู้นน่ะเหรอ
พี่ออกบัตรเป็น
อืแต่ เอาแบบเป็นโบยนะ แต่อย่างเงี้ยมันจะ ไม่ใช่พิมพ์อย่างที่เขาไอ้นั่นกันนะเนาะ
ผมว่ามันหนีไม่ออก
ใช่แต่ทีนี้มันก็จะยากหน่อยการขาย
ใช่ใช่ ยังไม่เจอนะพิมพ์พวกนี้นะ
ครับ มีเยอะมันมีหลายพิมพ์ผมมี พิมพ์ไม่นี่ก็มีสุพรรณหลังผ่านผมก็มี หลังผ่าน เขาล้อพิมพ์ไปเรื่อยอะพี่
ใช่พวกพระกุพวกอะไร
ใช่
มันกลางเงี้ยแล้วหลังตรงจิก
ครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่ครับผม ครับสวัสดีพี่ นางกวักนี่อะไรครับพี่จุก
หรือเปล่า
เท่าไหร่พี่
2,000แล้วกัน
อย่าให้ถึงนี่พี่
ต่อได้ต่อเลย
ฮะ13ได้ไหมพี่
1,500แล้วกัน
มันน่าลื่นเลยดิ13อ่ะพี่ และนี่อ่ะพี่
อันนี้25
เท่าไหร่นะ
25
25
โดนขโมยผ้าทั้งกระเป๋าเลยครับ
อะไรวะ ขโมยพระทั้งกระเป๋าอะไรไม่รู้
นี่พี่ แล้วองค์นี้นะพี่
นี่1,200
องค์นี้เท่าไหร่นะพี่
25
18ได้ไหมพี่
เอา2,000แล้ว
ได้พี่
นี่1,200
2,000 2,000 2,000ก็
อันนี้เอา1,000เลยครับ
อ่ะ 3,300นะพี่นะ
ครับ
ครับ ขโมยพระกันแล้วครับ จับตัวได้มั้งน่ะ
ยกทั้งกระเป๋าเลยมั้ง
<laughs>
ขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณมากครับพี่จุก ไอ้พระชัยนี่อะไรครับพี่
3,000ครับ
เท่าไหร่นะ
3,000
3,000
อันนี้2,000ครับอันนี้ 1,200เลย
ผิวนั่นหน่อยเนาะ ครับพี่
แสดงว่ายกกระเป๋าไปเลย
อืมครับ ขอบคุณมากครับพี่จุกเฮงๆครับพี่
ครับ
เก่ง สวัสดี
ครับพี่กลับแล้วครับพี่
กลับแล้วเหรอ
พี่เพิ่งมาเหรอครับ สักครู่แล้ว
มาบ่ายเอ้ยมา8 โมงใกล้ๆ8 โมงครับ
ได้เยอะไหมพี่
พอได้ครับผม
มีอะไร
ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลย
มีอะไรอุดหนุนน้องไหม
ฮะ จะให้น้องไปอุดหนุนพี่อยู่เนี่ย <laughs> เฮงๆครับผม
ครับพี่
ครับครับ
ยิ้มครับ สวัสดีครับ
เฮงๆพี่
เฮงเฮงรวยรวย
เฮงๆรวยๆครับพี่
มีอะไรพอได้ไหม
ทางน้องไม่มีเลย
ไม่มีเลย หลวงพ่อโป้ยอ่างทอง นี่ครับ
โอ้ พิกเนตนะ เฮงๆครับพี่
เพราะปัจจุบันเนี่ยเขาบอก
ไอ้นี่อะไรพี่
อันไหนเหรอครับ อันนี้3,500
อ๋อ35เลยเหรอหัวกึ่งนะ
ฉะนั้นสำหรับการ
ซื้อมา2,700
อ๋อ
ในวันนี้นะครับ
คือ27แล้ว แล้วนี่อะพี่
อันนั้น6,000ครับ
ฮะ
6,000
6,000ครับ
ของรางวัลที่มากมายบอกว่าเป็น
4,000ได้ไหมครับพี่
เอา5,000ครับ
ของวัตถุ
ไม่ได้ไม่ได้
มันจะใกล้เคียง
สายใต้ก็มีคนซื้อ
อ๋อ เดี๋ยวใกล้ๆราคาใกล้ๆกัน
ต้องการอยากจะชิงรางวัลนะครับก็ข้ามว่าข้ามฝั่งไป
มาพรุ่งนี้มาไหมครับพี่ มาเหรอ
ด้านหน้าอาคาร
แล้วอย่างนี้ครับพี่
ของพระคุณรางวัลเราก็จะมีเจ้าหน้าที่
อ๋อ35,000เนาะ
นครปฐมของเรานะครับ
โอเคพี่แอบชมฟรีแล้วกันนะ <laughs> เฮงๆครับพี่สวัสดีครับ
เป็นงานของจังหวัด
ร้อนพี่
พี่ลุงไม่ไหวแล้ว
นครราช
ครับเดี๋ยวกลับไง
มาแล้ว
ครับ
ทัวร์พอเห็นปั๊บเนี่ยเราจับได้
นี่ไงท่านประธานชมรมอนุรักษ์พระเครื่องพระบูชาหลวงพ่อทองพระศรีโล
ครับศิยุทธสิงห์ไทย
เออ
ประธานประสานงานในจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน
ครับ
ต้นนี่เลยเป็นรูปแบบใหม่ เรียกว่าจากแนวใหม่ของวัดเสาร์อาทิตย์
โอเคครับผมครับ
ราศีเครื่องทองเห็น
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
กิจกรรมที่ดีเลยเอามั่ง ตรงนี้สุดยอดครับ แล้วก็เรียน
เอ้าโอ้โหสวัสดีพี่
มาเลยกองคาราวานของเราไม่ว่าจะเป็นเจ๊สิงห์ข้าวจาง
เจ๊สิงห์ข้าว
แน่นอน
เจ๊ภาษี ครับที่ออสอินเดีย
ไม่มีทางน้องเลยพี่
กล่องใส่พระราชของพระรู้
ฮะ
โอ้โหนี่นะโอ้โห
นี่อ่ะนี่ฮะนี่เท่าไหร่พี่
โอ้โหใครไปแล้วก็สามารถที่เอา
ขอดูหน่อยพี่
ร้านของ เขาบอกผสม
เท่าไหร่พี่ ฮะ40,000
ที่เป็นของที่มีคุณภาพ บำรุงรักษา
นี่น้องนะ
ต่อมาตรฐาน นะครับ
โอเคพี่สวยดีสวยดีนะ
ร้านของ กรอบสแตนเลส
ที่วัดชัยภูมิ
หรือว่าจะเป็นดุลยวิทย์ ร้าน
ไม่แบ่งได้แบ่งอยู่แล้วถูกไหม และอันนี้อ่ะพี่ อ่ะสวัสดีพี่
ที่ตรงนู้นเลยเขามีกิจกรรมของเขา ครับ และอยากไปตรงปีกด้านใน
นี่เท่าไหร่พี่
น้อง
โอ้โห หนักทองใช่ไหม
จากนครสวรรค์
ไม่เป็นไรพี่ยอมก่อน ทองมันหนา ขอบคุณครับพี่
โอ้ยเข้าแกงอยุธยาเข้ามาอยู่แล้ว
ครับพี่เฮงๆไม่ค่อยมีอะไรติดได้เลยครับผม
ไม่มีตู้ผมอยู่นะ
เหรอนี่เหรอ อ๋อ
เดินไปเยี่ยม ก็เลยไปเห็นว่า
ฮะ
ดูดีๆมีแป๊บปน
ดูดีๆฮะ
เนี่ยฮะเรามีเกี่ยวกับอุปกรณ์พระเครื่องเยอะแยะมากมาย
เพราะโดนมาเยอะแล้ว ไม่โดนมาเยอะแล้ว
ผู้พาคุณน้ำฝน
เฮงๆพี่
หลานชาย
ครับผมเฮงๆพี่ครับผมครับโชคดีครับผมครับ
นะครับที่มาเปิดทำการไปอยู่ที่ตรงจุดนี้แล้วก็สิ่งสำคัญที่สุดไงคือ ลอดช่องบ้านนาลอดช่องบ้านนานี่เขาเป็นของลอดช่องน้ำกะทิอร่อยที่สุดลอดช่องบ้านนา
ครับพี่เฮงๆอ๋อเดี๋ยว
ครับ มรดกไทย
แล้วผมจะปะทะไหวปะเนี่ย
ลอดช่องบ้านนา
เท่าไหร่เนี่ยพี่
เปิดไว้55 55,000
ลอดช่องน้ำ
มันพิมพ์เล็กกันเลยพี่
บ้านนาของน้องเอส โอ้โห สมาคม
ไม่ไหวดิพี่
ถ้าพระองค์บอกว่า
ได้ เฮงๆนะพี่นะโชคดีครับผมครับสวัสดีครับพี่ครับผมครับ
ลอดช่องบ้านนาครับนะฮะลอดช่องบ้านนาสุดยอดครับกินน้อยเป็นยาระบายกินมากเป็นยา
อันนี้เป็นเนื้ออะไรเฮียครับผม
น้ำกะทิบ้านนา
เนี่ย
ใช่ครับ
ทานน้อยนะครับเป็นยารักษา ถ้าทานมากนะฮะบำรุงสุขภาพ
อันนี้ผมก็ไม่ได้ขึ้นพันทิปแล้ว
ไม่ได้ขึ้นเลยนะ
แม่ตั้งแต่ร่างกายมันไม่สบายแล้ว
ครับ อันนี้แท้แต่ไม่รู้ที่อะเนาะ
ครับมันไม่แพงพวกนี้
ครับ
บางคนเขาตีเป็นพระราชบุรีนะ
แท้แต่ไม่รู้ที่ไหนดิเท่าไหร่แพงไหมล่ะเฮีย
2,000
1,000ได้ไหมครับ
ฮะ
1,000ได้ไหมครับซื้อแบบไม่รู้ที่เหมือนกันเฮีย
ไอ้นี่มันน่าจะเล่นเป็นพระครูไอ้นี่นะพระครูอาคมวัดสุทัศน์นะ
ไม่ใช่เฮีย ไม่ใช่แน่นอนผมว่าไปขายเป็นไม่รู้ที่แหละซื้อชอบ1,000ก็ซื้อเฮีย
ซื้อมา1,200แล้วเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรเฮีย ฮะ
ให้เหรอ
เดี๋ยวถ้าผมไปขายได้สัก1,800เดี๋ยวผมจะมาเพิ่มให้ได้เท่าทุน
นะ นี่ซื้อมา
<laughs> แต่ไม่รู้จริงเฮียไม่รู้จริงไม่รู้ว่าจะเป็นที่ไหนครับ
ไม่รู้จริงๆนี่ซื้อแบบ ซื้อรวมบ้านมาเข้ามา
อ๋อครับ
แต่ว่ามันมีชุดขายเหมาไปที่เฮียเม้งขายเหมาไปอ่ะ
ครับ
มันผมก็อยากยักพวกนี้ขึ้นมามั่ง
ประธานชมรมนักนิยมสะสม
พระที่ว่าแท้ๆ
ครับ
พระเครื่อง
ไอ้พวกไม่นั่นก็ให้แกเอาไป
อำเภอศรีประจักษ์
นะ
ได้เฮีย
จัดงานเร็วๆนี้
โอเคครับไป
แท้ไม่รู้ที่
นะ พระแท้
ครับ
ช่วยกัน
ขอบคุณมากครับเฮียเฮงๆครับผมครับ
อะไร โรงเรียนศรีประจักษ์
เลย
ไม่ได้เดินเลยเนี่ยมีอะไรจิ๊ดๆอ่ะ
ไม่มี
นี่วัดหนังอ่ะ
อะไรวะหนังอะ
เนี่ย
ไอ้สองหน้าเหรอ
แผลเปล่า
เฮ้ยมันเป็นสองหน้า
แผลเปล่า
แพ้สิ
สองหน้าสามหน้าไม่เป็นไรหรอกแผลเปล่า
สวัสดีครับเฮงๆครับผมฮะนี่พี่อ้วนเนี่ยต้นตำรับเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรได้เลยที่วันนี้เบอร์หนึ่ง
นี่ต้นตำรับเลยเนี่ย
เบอร์หนึ่ง เอาละ
อันนี้ป่ะ
ที่ไหน เราก็ไปร่วม
อะไรเท่าไหร่
6 ชั้น6ตัน
เท่าไหร่
ตลาดนัดเจริญ
อย่าแพงนะ
เจริญ
เท่าไหร่
270,000